สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมก็จะมาประกาศขาย ไอ ดี ตัวเองนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน มีกรอบคอนของซีซั่นที่แล้วนะครับ ซี หนึ่ง เอส สาม นะ มีกรอบคอนแล้วก็มีฉายาอะไรปกติเลย นี่ ก็คือเพิ่งได้นั่นแหละนะ ในตัวมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลย หลักๆที่ที่หลักๆเลยนะ ก็จะเป็นนี่ครับ โพไซดอน แล้วก็ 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 เอ็ม โฟร์ <coughs> อันนี้คือหลักๆนะของ ไอ ดี นี้ ของที่เหลือก็ตามนี้เลย มาดูชุดมีอะไรบ้าง อันนี้ อืม มีอะไรอีกอ่ะ ก็มีประมาณนี้นะ ก็ดูเอาเองนะครับ มีชุดมะนาวด้วยนะ ชุดมะนาว ชุดมะนาวอยู่ไหนนะ นี่นะครับ ชุดมะนาว ครบเซตนะ มาดูส่วนของสกินหมวกก็มีประมาณนี้ ผมชอบอันนี้มากเลย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะแรอยู่นะ มั้ง มั้ง <laughs> มั้ง มันอยู่ที่คนชอบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า โอเค ดูส่วนของตรงนี้ ตรงนี้ก็ตามนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นส่วนของหัวเนาะ มีอันนี้ด้วย ประมาณนี้นะครับ นี่ผมของน้องมะนาว อันนี้แว่นตา แล้วก็ อะไรเนี่ย อะไรนะ หน้ากาก หน้ากาก อืม ความสำเร็จนะครับ ผ้าปิดปากอันนี้ หน้ากากแมว ผ้าพันคอสีแดง ชุด เอ่อ อะไรนะ ชุดเอท ซีซั่นหนึ่ง กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าลิงนะครับ ที่แรที่สุด นี่ มีของแรด้วยนะ กระโปรงแดงนะฮะ ออกยากนะ <laughs> ใครบอกออกมายากมาเถียงกับผมได้เลย <coughs> โอ๊ย ส่วนของรองเท้านะครับ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยว นี่แต่งตัวสไตล์ผมก่อน ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของปืน อ่ะ เริ่มที่กระบอกแรก เอ เค นะครับ ก็ธรรมดา ในส่วนของ M- เอ็ม สิบหก จะเป็นปืนอัพนะครับผม ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เลเวลหนึ่งนะ ส่วนสกาก็ธรรมดาครับ เอ็ม โฟร์ เป็น เอ็ม โฟร์ อัพ เป็นกิ้งก่าเวลสี่นะฮะ ของก็ประมาณนี้ สองปืนนี้ยังไม่มี ดูของ เอส อาร์ บ้าง โอ้โห skin คาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ หก skin นะครับ เอ็ม สอง ซี แล้วก็ เอ ดับเบิลยู อันนี้เป็นอะไรเนี่ย วิน เก้าสี่ โมซินไม่มี skin นะครับ โอเค อันนี้ วี เอส เอส มินิ แล้วก็ คิว บี แซด เอ็ม เค สิบสอง ของก็ดูเอาตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อ่า แล้วก็มีปืนนี้อีกปืนหนึ่งนะครับ ที่เป็นปืนอัพ ก็คือ ดี พี ยี่สิบแปด นะ เวลหนึ่งนะครับ ปืนพกก็มี skin ตรงนี้ แล้วก็สกอร์เปียน ระยะประชิด มีกุญแจ แล้วก็ดาบไพ่ กระทะก็ประมาณนี้นะฮะ มีกระทะกระทะคิงคองด้วยนะ คิงคองที่มัน collab กับคิงคอง อื่นๆ โอเค ไม่มีละ มาดูในส่วนของ skin รถนะครับผม ยู เอ ซี ก็ อันนี้ก็คือ อาร์ พี นั่นเลยเนาะ โอเค Pick up ไม่มีนะครับ สี่คันมีคันนี้ก็คือดาเซีย มอไซค์นะครับ ในส่วนของมอไซค์นี่ผมชอบคันนี้มาก ชอบมากๆ คันนี้ คันนี้ แล้วก็มีอะไรอีกอะ สามล้อ skin นี้ buggy สาม skin นะครับ เรือก็มีเรือนี้ น่ารักมาก แล้วก็มีอะไรเนี่ย อะไรนะ รถตู้ รถตู้ อ่า ก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของท่าเต้นก็ของแรเยอะอยู่นะ อันนี้เป็นท่า ท่าเรียก เรียก เรียกอะไรวะ ฉลามเหรอ ของโพไซดอนนะครับ แล้วก็มีท่าเรียกไม้คทาวิเศษ ประมาณนี้ นี่ท่าซีซั่นที่หกเหรอ โอ้ย ซี หนึ่ง เอส หกเหรอ หรืออะไรวะ <laughs> เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ก็ท่าก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ท่าคนบ้า ส่งจุ๊บ เสียใจ นะครับ ในส่วนของท่าเต้นก็จะเยอะพอสมควรนะ เอ้ย ชอบอันนี้อ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับท่าเต้น อันนี้เป็นในส่วนของอคลิปจบหลังได้ เอ็ม วี พี หลังจากจบแมตช์นะ แผ่นเสียงเหรอ แผ่นเสียงก็มีเยอะพอสมควรเลยนะ
Tập hợp. Từ từ thôi nào. Phía sau quyết định tôi lộ.
ไหนวะ น้ำส้ม น้ำส้ม ผมชอบมากอันนี้
Có đi, đúng anh. Nằm xuống.
<laughs> นี่น้ำส้ม
Nằm xuống.
อ่ะ แล้วก็มีของนิกกี้นะชัด
เอฟ ซี คุณกันพี่ด้วย ไม่มีปืนเลยเว้ย ขอหน่อยครับ เข้ามาในห้อง
ก็มีประมาณนี้ มีของอันนี้ด้วย
Get in the room. I like to hunt down my targets one at a time.
ของ ของโคโลนะครับ แล้วก็แอนนา
There's an ambush. Play it safe.
แอนนายังมีน้อยอยู่เพราะว่า เพิ่งได้มานะครับ ไม่ค่อยได้เล่น skin เครื่องบิน skin ร่มก็เป็นของร่มโพไซดอนนะครับ โหเยอะอยู่นะ อะไรเนี่ย สเก็ตบอร์ด rank eight มี ระเบิดหมา <coughs> แล้วก็อันนี้อะไรนะ smoke นะครับผม มีอะไรอีก สติกเกอร์ ของในคลังนะครับ ก็มีไอ้นี่นะ ชิ้นส่วนดาวแล้วก็หินหลอมดาวนะครับ คืออีกนิดนึงก็ อีกนิดนึงก็อัพได้สองแล้วดู มีอะไรอีกเอ่ย ของในตัวก็ประมาณนี้นะฮะ มาดูในส่วนของการผูกบัญชีนะครับ ก็ผูกอีเมลไปแล้ว แล้วก็มีล็อกอินทวิต Facebook นะครับผม ก็ถ้าซื้อจากผมเนี่ย ผมก็จะยกให้ทั้งอีเมล แล้วก็ทวิต Facebook นี่ก็ต้องยกเลิกนะครับ เพราะว่าเป็น Facebook ผมนะ เออ ใครสนใจนะครับ ก็แอดไลน์ผมมาจากตรงคอมเมนต์เลยนะ ดูตรงคอมเมนต์เลยผมจะแปะไลน์ไว้นะครับผม ผมไม่ใช่พ่อค้าขาย ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ที่ผมขายนี่ก็คือ ไอ ดี ผมนะ ไม่ได้รับมาแล้วก็มาขายต่อเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีครับ มี ไอ ดี เดียวนะ ก็ถ้า ไอ ดี นี้ขายไปก็หมดแล้วก็ไม่มีเลยนะ <laughs> เพราะผมก็จะสมัคร ไอ ดี ใหม่เล่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมต้องใช้เงินนะครับทุกคน ก็การรีวิว ไอ ดี ก็มีเท่านี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ